อนสมาชิกรัฐสภาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะทุกข้อเสนอแนะ สำหรับ จากสมาชิกรัฐสภาทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอยืนยันว่าได้รับฟัง จากทุกๆท่านนะคะอย่างชัดเจนแล้วก็ขอยืนยันว่านโยบายหลายๆนโยบายที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมาก็บางนโยบายก็ได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วบางนโยบายกำลังจัดการอยู่แล้วก็ได้เริ่มไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องหนี้ของเกษตรกรนะคะการพักหนี้เกษตรกรได้พักไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสามารถเช็คข้อมูลเหล่านี้ได้จากสสพื้นที่เมื่อลงพื้นที่พูดคุยกับพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็เรื่องยาเสพติดนะคะสักครู่ที่ผ่านมาก็มีท่านทางรัฐมนตรีสมศักดิ์แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีทวีนะคะได้ชี้แจงไปแล้วก็เราจะสานต่อนโยบายเรื่องยาเสพติดต่อจากท่านนายกเศรษฐานะคะเพราะว่าก็ตอนที่สมัยท่านเป็นนายกเนี่ยเราก็ได้เริ่ม ในเรื่องของการป้องกันชายแดนนะคะไม่ให้มีการลักลอบนำยาเข้ามานะคะแล้วก็ดิฉันเองก็ได้มีการพูดคุยกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็การจับ รายใหญ่ที่เป็นเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันก็จะเป็นการ จับทำให้รายเล็กๆเนี่ยถูกหายไปโดยปริยายเมื่อจับรายใหญ่ได้สำเร็จนะคะซึ่งเราก็จับรายใหญ่ได้หลายรายแล้วเช่นกันค่ะ การที่ปัญหาของยาเสพติดเนี่ยดิฉันเองก็ได้รับรายงานจากทางสส พื้นที่เสมอนะคะว่า พี่น้องประชาชนมีความ หนักใจในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รอไม่ได้แล้วเราก็พยายามที่จะ มุ่งประเด็นเรื่องนี้อย่างอย่างอย่างเข้มข้นนะคะแล้วตัวของดิฉันเองเนี่ยก็เริ่มวางแผนแล้วว่าจะลงไปในพื้นที่ต่างๆ ได้ยังไงบ้างเพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันตามกฎหมายค่ะแถลงการเสร็จแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งการราชการได้แล้วแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆลงไปหาชาวบ้านเองเนี่ยชาวบ้านถึงกับพูดขึ้นมาว่า Digital Wallet ไม่เอาแล้วเอาเรื่องยาเสพติดก่อนอันนี้คือจะบอกว่าความรู้สึกของชาวบ้านที่สะท้อนให้สส แล้วสสก็มาบอกที่ดิฉันนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะเราต้องดูแลในทุกๆส่วนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นการที่เราเริ่มทำแล้วเช่นกันนะคะแล้วก็ต้องมีการเร่งรัดดำเนินการผ่านกระบวนการนะคะที่กระบวนการเหล่านี้ในรัฐสภาที่ทุกท่านก็มีส่วนร่วมนะคะก็จะต้องทำไปด้วยด้วยทำไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ เรื่องของพลังงานเมื่อกี้ท่านพิชัยได้พูดแล้วนะคะเรื่อง Mass Transit Digital Wallet ต่างๆและที่สำคัญค่ะในฐานะของ นายกรัฐมนตรีเองนะคะขอน้อมรับคำแนะนำให้การเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์บาดแผล ยึดมั่นในหลักนิติธรรมและก็ จะพยายามทำให้ถึงที่สุดค่ะ หลายๆครั้งนะคะดิฉันเข้าใจดี เข้าใจ ทางทางฝ่ายค้านนะคะอย่างอย่างลึกซึ้ง ในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลนะคะเพราะว่าเมื่อหลายปีที่แล้วพรรคเพื่อไทยเองก็จัดตั้งรัฐบาล ได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเช่นกันและพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก็ได้นั่งมาเป็นฝ่ายค้านด้วยกันถึงสี่ปีพวกเราก็ยังจำได้ดี นะคะก็เข้าใจจุดนี้จริงๆ แต่ในวันนี้เนี่ย การที่พรรคเพื่อไทย ถูก เลือกมาประชาชนถึง สิบจุดเก้า ล้านคนที่เลือกเรามานั่นก็คือเสียงของประชาชนเช่นกันพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ได้เสียงของประชาชนเลือกมาเช่นกันทุกเสียงคือเสียงของประชาชน คนไทยทั้งนั้นค่ะไม่มีเสียงไหนที่มีศักดิ์ศรีหรือด้อยศักดิ์ศรีไปกว่ากันและกันเลย ดิฉันอยากจะขอ ให้ พวกเราทุกคนในที่นี้ ได้มีการ มาร่วมกัน สร้าง การอภิปรายที่สร้างสรรค์ไม่สร้างวาทกรรมเกลียดชัง ไม่ทำให้ เกิดความเข้าใจผิด ในหัวข้อต่างๆเพราะว่า เราเป็นคนรุ่นใหม่แล้ว เราเป็นคนที่อยู่ใน สังคมปัจจุบันนี้ที่จะสามารถเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนได้ ว่าเมื่อเรามารวมตัวกันเราสามารถมีการเมืองที่สร้างสรรค์ได้ไม่จำเป็นต้องใช้วาทกรรมเกลียดชังเพื่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้จำเป็นเลยและและตอนนี้เองอะค่ะก็ไม่ใช่ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง เราเองไม่จำเป็นที่จะต้อง สร้างสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความ เข้าใจผิด เราต้องมองเห็นภาพของส่วนรวมประเทศมากกว่าภาพลักษณ์ของเราเอง เพราะว่าอย่างในตอนนี้เองที่ดิฉัน ได้แถลงนโยบายเสร็จก็ได้มีโอกาสค่ะคุยกับหน่วยงานหลายหน่วยงานเลย ที่ทำเรื่องอุทกภัยอยู่ตอนนี้น้ำท่วมที่ภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะเชียงราย ท่วมหนักมากแล้วก็ก่อนที่ดิฉันจะมีอำนาจในการสั่งการเนี่ย ทางรัฐมนตรีกลาโหมรองนายก ทางรัฐมนตรีมหาดไทยเองคมนาคม ทุกกระทรวงที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ สั่งการล่วงหน้าและลงมือไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร มากมายนะคะถึงพื้นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดำเนินงานได้เร็วมากอย่างเช่นเมื่อวานนี้ พี่น้องประชาชนสามารถ รับอาหารได้แค่มื้อเดียว แต่วันนี้ค่ะครบแล้วทั้งสามมื้อแล้วก็เพียงพอพี่น้องประชาชนไม่ต้องหิวข้าวแล้วในวันนี้นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลก็รีบลงมือ อย่างรวดเร็วเช่นกัน มันเป็นสิ่งที่เราควรจะมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะผ่านวิกฤตต่างๆของประเทศชาติไปด้วยกันที่ไม่ใช่การสร้างความเกลียดชังไม่อยากให้ฝ่ายแค้นฝ่ายค้านมีเรื่องคับแค้นใจเป็นฝ่ายแค้นแทนเราไม่ต้องแค้นกันค่ะเราเราต้องเข้าใจกันว่า เราเป็นเราเป็น เราสามารถ อยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยความ ด้วยหลักของความเข้าใจที่ถูกต้อง จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านต่อไปขอเชิญท่าน